สวนีจากนครพนมรออยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าอาจารย์เยอะจังเลยอาจารย์
ค่ะอันนี้ฟ้องคดีกู้ยืมเงินนะคะอาจารย์นี่คุณ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
นานๆอาจารย์ว่างสักทีนะลากยาวเลยครับคุณสวนีถามว่า
สวนี
คือพวกหนูไปด้วยกันไปฟ้องด้วยกัน5 คนนะคะมีหนูมีชาวนีชัยนุ
ฟ้องคดี ฟ้อง เดี๋ยวคุณสวนีป้าฟังช้าๆฟัง
ม่วยชัยค่ะ
อืมค่ะ
ช้าๆนิ่งๆนะครับอย่าเอ่ยชื่อใครตอบแค่สั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะพวกหนูไปฟ้องด้วยกัน5 คนนะคะแต่ทีนี้ศาล
ฟ้องคดีอะไรครับ ฟ้องคดีอะไร
ตัดสินว่าพวกหนูชนะ
ฟ้องคดีอะไรครับ
ฟ้องตามสัญญาเงินกู้ค่ะน่ะ
สัญญาเงินกู้
อืม
เราฟ้องลูกหนี้หรือฟ้องเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้
ค่ะ ฟ้องลูกหนี้ค่ะน่ะ
ฟ้องลูกหนี้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
5 คนนี้รวมกันประมาณ2 ล้านกว่าค่ะ
อื
โอ้เป็นโจทก์ร่วมใช่ไหมฟ้องลูกหนี้
ม
ค่ะค่ะ
2 ล้านกว่าศาลตัดสินให้ชนะให้เขาชำระหนี้นะครับทีนี้มีปัญหาอะไรที่ถามครับต้องการถามว่า
ค่ะ คือพวกหนูไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมเขามีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้เพราะว่าพวกหนูฟ้องตามสัญญาใบสัญญาก็มี คือหนูไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายนะคะเนาะ
โอเคโอเคตอน
หนูอยากเข้าใจว่าทำไม
ค่ะ
โอเค
เขาสามารถยื่นได้ทั้งที่เราก็มีสัญญาที่คนอื่นฟ้องที่ฟ้องด้วยกันก่อนหน้านี้เขาชดใช้หมดค่ะน่ะ
โอเคฟังนะฟังนะฟังนะ คุณสวนีคุณมีทนายความไหมอะ
มีค่ะ
ทำไมไม่ถามทนาย
คือ บอกหนูบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะคือเขาไม่ให้คำชัดเจนกับพวกหนูค่ะน่ะ
มาถามทนายทำไม
เขาจะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะก็ไม่เพียงแต่เขาบอกว่าให้พวกหนูน่ะเก็บหลักฐานถ้าว่าจำเลยเนี่ยเขาขายอะไรที่ว่าในช่วงขึ้นศาลตรงเนี้ยตอนเนี้ยก็คือให้เก็บหลักฐานไว้แต่พวกหนูมันรู้อยู่แต่ว่าหลักฐานพวกหนูมันไม่มีอ่ะ
เนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ของทนาย ครับ โอเค
อืม
คือ
เอาคำถาม
ค่ะ
ตอนนี้เขาขายออกไปหมดแล้วค่ะน่ะ
แรก คุณสวนีแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ช้าๆนะเอาทีละคำถามสั้นๆกระชับนะครับไม่ยืดเยื้อยาวนานนะครับมีสายรอเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีสัญญาเงินกู้กันนะครับศาลตัดสินชั้นต้นตัดสินให้ชนะแล้วทำไมเขายังอุทธรณ์ได้คะอาจารย์
ครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม
ครับก็อุทธรณ์ได้หรือไม่ก็อยู่ที่ประเด็นแห่งคำต่อสู้นะครับเขาต่อสู้ว่าไม่ได้กู้หรือเขาต่อสู้ว่าได้ชำระหนี้แล้วแล้วศาลตัดสินให้เขาแพ้คดีนะครับเขาอาจจะโต้แย้งได้ว่าไอ้ที่ศาลฟังว่าเขากู้เนี่ยเขาก็ยังอุทธรณ์ให้ศาลสูงวินิจฉัยว่าเขาไม่ได้กู้หรือลายเซ็นปลอมอะไรนี้นะครับหรือรับเงิน
ครับครับ
อืมค่ะ
ไม่ครบ หรือต่อมากรณีที่เขาบอกเขาชำระไปแล้วนะครับนี่เขาไม่ถึง2 ล้านนะครับศาลชั้นต้นบอกว่าไม่อะที่ฟังมาเนี่ยโจทก์สืบได้ให้จ่าย2 ล้านเขาก็คงอุทธรณ์อีกนะครับว่าประเด็นเหล่านี้ศาลฟังข้อเท็จจริงมาคลาดเคลื่อนจริงๆคนต้องฟังให้เขาได้ประโยชน์อันนี้ครับมันเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับในศาลของเรา
ค่ะ ค่ะ
ในศาลแพ่งในศาลยุติธรรมเนี่ยมันมี3ชั้นชั้นอุทธรณ์ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกานะครับเขาก็
ครับ
อืม
มีสิทธิ์ต่ออุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์แต่ที่อุทธรณ์
ครับ
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเขารับมาแต่ต้นแล้วนะครับไม่มีอะไรก เขาอาจจะอุทธรณ์เพื่อดึงเวลายึดทรัพย์ก็ได้พี่ถนอมถ้าไม่มีประเด็นอื่นนะอุทธรณ์ไปดึงเวลาไปยังไม่มีการออกหมายบังคับคดียังไม่ถึงที่สุดก็ยังผ่อนเวลาอยู่
ค่ะ
ครับ
ยังหาโอกาสมาจ่ายหนี้อยู่หรือมีโอกาสยักย้ายถ่ายเทเหมือนที่บอกทนายก็เลยบอกว่าดูให้ดีนะในช่วงอุทธรณ์เนี่ยถ้าเขาไปโอนที่ดินไปขายรถขายบ้านรีบบอกเลยนะฉ้อโกงเจ้าหนี้เลยนะติดคุกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยให้รีบบอกทนายก็เป็นไป
ค่ะ
ครับ
ได้ครับอย่างนี้ครับ
คุณสวนีชัดเจนแล้วนะแล้วอย่าไปเที่ยวถามใครอีกเราไม่งั้นคุณจะไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
อืม
ถามแล้วมาสับสนเองนะผมเชื่อว่าทนายพูดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถามอาจารย์อาจารย์ตอบแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปถามใครอีกนะต้องทีนี้ต้องเข้าใจต้องหยุดถามแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสับสนนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ว่าเขามีสิทธิ์จะอุทธรณ์ครับผมนะค
ค่ะ
ค่ะ
รับแต่ว่าถ้าเขายักย้ายถ่ายโอนหนีเจ้าหนี้โอนรถโอนทรัพย์สินไปออกไปเนี่ยเดี๋ยวแจ้งความดำเนินคดีโทษจำคุก2 ปีนะ
ค่ะ
ยักย้ายถ่ายเทหนีเจ้าหนี้นะครับโอเคสวัสดี
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ